คนเรามักจะพลาดโอกาสดีๆของชีวิตไป โดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นใน ห้องธรรมะออนไลน์ทั้งหลาย เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร เอาสิ่งดีๆมาแชร์มาแบ่งปัน ให้เราได้อ่านได้ยินได้ฟังได้ดู แต่ทุกเช้าสังเกตเห็นไหมว่า ข้อความมันเยอะเหลือเกิน เราก็เลยรูดผ่านรูดผ่านรูดผ่าน ไม่เคยโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย เลยเสียโอกาสเสียประโยชน์ บางทีมีธรรมะดีๆ มาอยู่ต่อหน้าต่อตา ซึ่งถ้าเราแค่เข้าไปลองชิมลองเปิดดูเปิดฟัง นะครับ อาจจะเกิดข้อสะกิดใจเกิดแรงบันดาลใจ ทำให้เรา ได้ เอาสิ่งที่ขัดข้องปัญหาที่ค้างคาในจิตมา หลายวันหลายเดือนหลายปีหรือนับชาติไม่ถ้วน ให้หลุด พ้น ให้ ผ่านไปได้ แล้วทำให้ เราได้เจริญก้าวหน้า ในชีวิตทั้งทางโลกทางธรรม ด้วยของดีๆ ที่เราปล่อยให้ไหลผ่านหน้าไปทุกวันทุกวัน นะครับ ใส่ใจอีกสักนิดมีมนสิการความตั้งใจอีกสักหน่อย มีความสังเกตให้ดี ขึ้นอีกสักนิด ท่านอาจจะได้หยิบฉวยเอาเพชรทองคำอันวิเศษ จากสิ่งที่ไหลผ่านหน้าท่านไปทุกเช้าทุกวันทุกเช้าทุกวัน นะครับ ชีวิตเราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดมานับชาติไม่ถ้วนนะครับ โอกาสที่จะได้พบกัลยาณมิตร ได้พบพระธรรมคำสอนที่พระเจ้าทรงสอนนั้นไม่ใช่ง่ายเลยไม่ใช่ง่ายเลยแต่ชาตินี้มาเกิดเป็นคนเนี่ยโอกาสเปิดเต็มที่ มีแต่ที่เราจะต้องหยิบฉวยเอาโอกาสนั้นมาด้วยตัวเอง อย่ารอให้ราชรถมาเกย ต้อง จับหยิบฉวยเอาโอกาสมาเป็นของเรา นะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญ โอกาสในทางธรรมนั้นคือยังไง โอกาสในทางธรรมนั้นคือเมื่อพบกัลยาณมิตรแล้ว แน่นอนกัลยาณมิตรแต่ละท่านแต่ละคนต้องมีของดีวิเศษที่ท่านคัดเลือกแล้ว ที่จะมาแบ่งปันแก่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเพียงแต่สังเกตพิจารณาสักนิด คนไหนหนอที่จะเป็นกัลยาณมิตรนะมันจะมีข้อสังเกตหรอกนะคือกัลยาณมิตรเนี่ยเขาจะชี้ทางที่ดีชี้ทางที่เป็นประโยชน์ ถ้าเป็นกัลยาณมิตรในทางโลกก็จะชี้วิธีทำมาหากินวิธีเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุข แต่ถ้าเป็นกัลยาณมิตรทางธรรมนั่นนะท่านจะชี้แนวทางวิธีที่เราจะ หลุดพ้นจากเหตุทุกข์ นะความเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ความวิมุตติหลุดพ้นคือมรรคผลนิพพานที่สงบเย็น โดยวิธีการต่างๆโดยอุบายต่างๆนะที่จะทำให้เราเข้าใจแล้วนำไปสู่การปฏิบัติจริง จนหลุดพ้นจากทุกความเวียนว่ายตายเกิดได้ทันในชาตินี้ อันนี้จึงอยากจะฝาก มาถึงเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านทุกท่านสติดี นะฮะไม่เป็นบ้าเป็นใบ้อะไรแต่สัมปชัญญะมักขาดเสมอ คือสติดีปัญญาความดูเห็นรู้สังเกตพิจารณาสิ่งต่างๆนะโดยเฉพาะยิ่งความสังเกตนะ มันอาจจะ ย่อหย่อนไป เราจึงพลาดโอกาสอันดีของชีวิต ก็จึงเรียนนะครับ เป็นของฝากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ให้เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับได้สังเกตพิจารณาและลองชิม ดีไม่ดียังไงก็อย่าเอาเหตุผลอะไรส่วนตัวมาปิดกั้น ลองชิมดูแตะสักนิดก็รู้ละ ท่านมีปัญญาดีจะตายไปทุกท่านมีสติปัญญาดีจะตายไป แตะสักนิดเดียวก็รู้นะครับ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรควรบริโภคไม่ควรบริโภคเนี่ย ปัญญาท่านดีทุกคนอยู่แล้ววินิจฉัยของท่านเยี่ยมทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ขอให้ลองเปิดชิมดู อย่าให้อาหารอันอร่อยวิเศษ อย่าให้ สิ่งดีสิ่งวิเศษเหมือนแก้วแหวนเงินทองที่มีค่าสูง อย่าให้ธรรมะอันวิเศษ ไหลเลื่อนผ่านหน้าท่านไปทุกวันทุกวันด้วยการเอานิ้วกวาดทิ้งกวาดทิ้งกวาดทิ้ง จงเอานิ้วแตะ เคาะลงไปนิดเดียวบนไฟล์ TikTok บนไฟล์ YouTube หรือบนข้อความ ที่โพสต์ที่แชร์ นะบน เน็ตของเราเนาะบน ไลน์บน Facebook หรือ อย่างอื่นนะครับที่เป็นโซเชียลมีเดีย แล้ว ท่านจะได้รับประโยชน์สูงสุดในชีวิตทันในปัจจุบันชาตินี้ คือ ได้เทคนิควิธีการที่จะทำตนเองให้หลุดพ้นถึงมรรคผลนิพพาน ที่สงบเย็นได้ทัน ปิดประตูอบายได้ทัน ในปัจจุบันชาตินี้ เจริญสุขเจริญธรรมครับ